ไม่อยากเป็นโรคไตป,ป้องกันอย่างไรดีเชื่อไหมคะหลายกลนะุ่นเนี่ยพอทราบในเรื่องของการเป็นโรคไต <_ S 2> ก็ไม่มีใครอยากเป็นละคะ่ะแล้วเราจะต้องป้องกันอย่างไรวันนี้พี่เป่าวข้อมูลมาให้นะคะเรามาฟังกันเลยคะ่ะผู้ที่จะเกิดเป็นโรคไตวายนะคะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคะ่ะได้แก่กลุ่มที่มีโรคที่สี่ยงต่อการเกิดโรคไตอยู่แล้ว กลุ่มนี้ที่สําคัญก็ได้แก่ผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคนิ่วกลุ่มที่สองได้แก่กลุ่มที่มีโรคซ่อนอยู่แต่ไม่รู้ตัวบางท่านรู้สึกว่าตนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงในขณะที่บางท่านก็กินยาที่แพทย์ไม่ได้สั่งให้เป็นประจำในกลุ่มเลขที่ปราบบอกเลยนะคะต้องมาพบแพทย์เป็นประจำเป้าหมายของการรักษาที่แพทย์แจ้งให้ทราบก็มีความสําคัญอย่างยิ่งสําหรับใครนะคะที่มีความดันโลหิตสูง จะต้องดูแลตัวเองให้ระดับการดันโลหิตเนี่ต่ำกว่าร3 0 8 0มิบแ mm. ปดสิเมดตรประโลดในขณะที่ผู้ป่วยเบาหวานจะต้องคุมระดับน้นตาลในเลือดตอนเช้าอยู่ในระดับ9 0ถึงร3 0มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์การดูแลตนเองและใช้ยาให้ได้ผลตามที่แพทย์และพยาบาลแนะนำจะมีผลช่วยป้องกันการเกิดโรคไตาวายได้ค่ะในกลุ่มที่2 ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีไม่เคยเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลบางรายนะคะเป็นนักกีฬาแล้วก็ราวนี้ก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่าเขาจะไม่เป็นโรคไปแม้บางครั้งเนี่ยจะไม่มีอาการใดๆเลยก็ตามพี่ปราบอกเลยนะคะว่าอาจจะมีโรคไตซ่อนอยู่ในตัวเองเป็นได้ทางที่ดีต้องลองพิจารณาทำแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่จะบอกว่าวิคนทั่วไปเนี่ยไม่เป็นโรคไตหรือไม่เป็นอะไรไม่มีใครบอกได้ล่ะคะ่ะแต่วิธีการต่อไปนี้จะเป็นการที่เราตรวจเช็คว่าตัวเราเนี่มีโอกาสเป็นโรคไตหรือไม่าฟังที่ปลาต่อเลยนะคะข้อที่หนึ่งวิธ <c oughs> ีที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องไปตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีซึ่งจะรวมถึงการตรวจสุขภาพไตขั้นต้นสาประการ ได้แก่การวัดความดันโลหิตตรวจปัสสาวะและตรวจเลือดหาระดับครีตินีนการตรวจจะบอกได้ในขั้นต้นว่าเรามีโรคไตซ่อนอยู่หรือไม่ถ้าเรามีความผิดปกติแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะคะแพทย์ก็จะแนะนําให้รับการตรวจเพิ่มเติมเพื่อยืนยันข้อมินิฉัย 2. ส,สนใจสุขภาพของตนเองนะคะรับประทานอาหารที่มีคุณค่าออกกำลังกายเป็นประจําพักผ่อนให้เพียงพอถ้ามีกิจกรรมที่ส่งต่อโรคไปก็ควรจะหลีกเลี่ยง ซึ่งที่สําคัญได้แก,ก่การงดป,ปรี่หลีกเลี่ยงสุราออกกำลังกายดื่มน้สาสะอาดอย่างพอเพียงเป็นต้นข้อ3ถ้าร่างกายนี้แสดงสัญญาณอายหมอกโรคไตอันใดอันหนึ่งเราควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจซึ่งอาจพบว่าท่านไม่มีโรคใดๆเลยก็ได้หรือบางท่านอันมีความปกติของไตเล็กน้อยการรักษาก็แก้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก็เพียงพอ ซึ่งในกลุ่มนี้ถ้าทิ้งไว้นานโดยไม่ทำอะไรก็อาจจะเกิดโรงไตเนื้อรังได้คราวนี้เรามาดูเลยค่ะสัญญาณอันตรายบอกโรงไตหอประการ 1. ปัสสาวะสีเข้มแบบสีน้ำ้างเนื้อ 2. ปัสสาวะขัด 3. ปัสสาวะบ่อย 4. บางรายนะคะก็จะมีอาการบวมบริเวณหน้าและกระถาอันนี้สังเกตดีๆนะคะ ถ้าใครมีอาการบวมบริเวณหน้าและเท้าอย่าิ่้นอนใจและปล่อยไว้แสดงว่าเราจะมีสัญญาณที่จะเกิดโรคไปได้ค่ะข้อที่4นะคะเลี่ยงการซื้อ,อยาก,กินเองเป็นประจำก็5้ปวดหลังแล้วก็ปวดเอวก็6ความดันโลหิตสูงพี่ปราบอกเลยว่าหลายคนนี่จะซื้อ,อยามาทานเองเสมอเลยเราไม่ทราบรวค่ะว่ายาเรานั้นมันจะมีผลข้างเคียงหรือมีสิ่งต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราหรือไม่ เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดคืออย่าซื้อยามาทานเองนะคะถ้าเรามีอาการผิดปกติใดๆเนี่ยเราควรที่จะไปพบแพทย์สิ่งหนึ่งที่พี่ปราจะบอกเลยว่าหลายคนเมื่อซื้อยามาแล้วทานแล้วไม่หายก็ไปซื้อซ้ําทานซ้ําโดยเฉพาะหลายคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะที่มีอาการเช่นปวดกล้ามเนื้อเป็นโรคผิวหนังมักจะซื้อยามาทานเองตลอด การกินยาที่เราไม่ทราบสปปรรพคุณแล้วเราก็เชื่อตามคำโฆษณาเมื่อกินเข้าไปมากๆก็จะทำให้เกิดอาการไตอักเสบจนเป็นไตาวายเรื้อรังสุดท้ายโรคที่มีอยู่ก็ไม่หายแถมเราจะมีโรคไตาวายเพิ่มมาอีกด้วยนะคะข้อที่5เราต้องระมัดระวังอยาให้เกิดอาการท้องเสียโดยกินเฉพาะอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆถ้าเกิดท้องเสียเนี่ยเราจะต้องได้รับน้ำทดแทนอย่างเพียงพอ ถ้ามีโรคไตหรือหลังอยู่แล้วการที่เกิดท้องเสียจนทําให้ร่างกายขาดน้ําอย่าดุลเลรงพราะเกิดภาวะไตาวายเฉียบพลันและบ่อยครั้งไตที่วายแล้วก็ไม่ฟื้นกลับมาอีกเลยอันนี้เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าการต่างๆเราเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นโดยเฉพาะภาวะโรคไตเนี่ยเราก็จะรู้เลรยว่าไตานี่ไม่สามารถกลับมาเป็นสิ่งปกติได้เลยค่ะถึงตอนนี้แล้วพี่ปลายอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์ like, share, คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง y o u t u พี่ติ๊ฟิชเป็น,นขันกำลังใจพี่ปรานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอา,ายุคุณภาพเพื่อสูงใบคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวี่ปัานะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะตามพี่ปราไปเลยนะคะข้อที่ 6. หลีกเลี่ยงยาเสพติดต่างๆโดยเฉพาะต้องการ งดการสูบบุหรี่ซึ่งมีผลทําให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและทําให้ไตของเรานี่ซึมได้เร็วเลยนะคะข้อที่7การกินยาซ้ำซ้อนมียาหลายอย่างที่แพทย์จ่ผู้ป่วยนะบางครั้งก็เป็นเช่นยารบปวดข้อปวดเส้นปวดกล้ามเนื้อยาที่จ่ายเป็นกลุ่มยาหนึ่งที่เรารู้จักนะคะซึ่งเป็นยาลดการอักเสบลิดจเรงมากกินแล้วอาการปวดมักจะทุเลาลงแต่ก็จะเป็นอาการทุเลาที่เรียกว่าเป็นชั่วคราวเพราะไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ หลังหมดฤทธิย์ยาผูป้ป่วยจะกลับมามีการปวดได้อีกโดยทั่วไปแพทย์ก็จะพยายามแก้ไขต้นเหตุนะคะท่านที่ป่วยเนี้เป็นโรคปวดต่างๆยาที่รับประทานเข้าไปมากๆเนี่ยถ้าเรานะคะไม่ดูแลตัวเองดีๆบางครั้งก็อาจจะเกิดผลเสียต่อไตได้หลักอันหนึ่งเนี่ยก็คือยานะคะยาทานยาติดต่อกันนานเกินไปแล้วเราต้องไปตรวจตามนักไปพบแพทย์สม่ำเสมอนะคะ เพราะก็จะมีการเช็กอยู่เสมอเลยว่าเราเนี่ยสามารถหยุดยาหรือปรับยาอย่างไรได้แต่ถ้าเราทานต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยอาการต่างๆก็อาจจะเป็นมากขึ้นปัจจุบันพบว่ามีผู้ป่วยบางร,รายพอกินยาหมดอาการยังไม่หายก็นำซองเปล่าเนี่ยไปซื้อยากินเองค่ะทําให้เกิดโรคไตเรื้อรังที่น่ากลัวก็คือโรคไตาจากยานี่เป็นแบบงเงียเๆียผู้ป่วยเองก็ไม่มีทางทราบเลยค่ะโดยเฉพาะในระยะแรกท้นไม่ได้รับการตรวจ เชื่อไหมคะหลายลายมาพบเพศเมื่อ,อไรคะอาการของโรคไตาวายเนี่ยเป็นมากขึ้นแล้วพี่ปราถุอยาจะเน้นและย้ำเสมอเลยว่าผู้ป่วยถ้ามีโรคที่เช่นปวดกล้ามเนื้อจากการทางานถ้าสมมติว่าเราเป็นไปได้ลางคนปรับวิธีการทํางานนะคะเพื่อให้อาการปวดต่างๆนี่ลดลงแต่ว่าถ้าเราซื้อ,อยามารับประทานเองแล้วการไม่ดีขึ้นอันนั้นจะอันตรายแอย่าหลงคําโฆษณาซึ่งบางครั้งเนี่ย ในท้องตลาดจะมีการขายอาหารหรือขายสิ่งต่างๆที่บอทําให้สุขภาพของเราดีขึ้นและเชื่อไหมคะเราถ้าเราไม่ได้ศึกษาละเอียดสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ทานเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อไต,อตหรือการขับของเสียออกจะไตนะคะเราต้องอ่านสลับอาหารให้ชัดเจนและข้อที่สําคัญว่ามีข้อจํากัดหรือข้อควรระวังประการใดบ้างในผู้ป่วยโรคต่างๆเนี่ย เอออาจจะมีอาการผิดปกติและที่สําคัญเวลาทานไปแล้วเนี่ยเราต้องสังเกตนะคะถ้าเรามีอาการผิดปกติต่างๆเนี่ยอาจจะต้องหยุดแล้วก็ไปตรวจดีที่สุดพี่ปรายอยากจะบอกเลยว่าโดยเฉพาะนนคนที่มีโรคประจำตัวก่อนที่เราจะทานอะไรเราควรจะศึกษาและปรึกษาแพทย์ค่ะปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเราอยู่ว่าเราควรทานหรือทานได้หรือไม่เพราะหลายๆนะคะ ที่ฝืนแล้วก็คิดว่าทําให้สุขภาพของตัวเราเองเดีขึ้นแต่กลับไปเพิ่มปัญหาแล้วทําให้อาการของโรคไตเนี่ยเป็นมากขึ้นเนื่องจากสารอาหารหรือสิ่งต่างที่ทานเข้าไปจะมีการขับและแปรภาพสภาพมาทางไตสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่รายอยากจะย้ำนะคะการดูแลตนเองที่สําคัญของคนไข้ที่เป็นโรคไตหรือป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นโรคไตก็คือเราจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างง่ายๆนั่นแหละค่ะ ชื่อไมคกล้าเราต้องทาให้ได้ดูแลสุขภาพตัวเองพักผ่อนที่เพียงพอและที่สําคัญตรวจสุขภาพประจําปีเราต้องต้นตรวจสุขภาพประจําปีอย่างน้อยปีละครั้งและถ้ามีอาการผิดปกติอะไรก็อย่าซื้อยามาทานเองนะคะต้องคุณไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่ชัดเจนที่สําคัญอย่างหนึ่งที่พี่ปบรยอยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้ามีอาการอะไรต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะอย่าลืมนะคะมาดูแลสุขภาพกันค่ะอย่าลืมนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องรีบพบแพทย์แล้วก็แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาเลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง y o u t u พี่ติฟฟิชเป็นก่อนกำลังใจวิปรานะคะเรามาเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุคุณภาพผูพ้สูงวัยคุณภาพมาเป็นกระปุกคุณภาพเดียวปราค่ะเชื่อพีปรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปาเนะคะ